ดูเรื่องของพิธีกรรมความเชื่อของชาวบ้านในอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาที่หาดูได้ยากมากเลยครับ อ้าวเคยเห็นกันไหมล่ะพิธีกรรมแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ไม่เคยอ่ะ
อ่ะภาพนี้นะครับได้จาก ติ๊กต็อก ที่ใช้ชื่อว่าชัชวาลมนกลางหรือว่าคุณอาร์มที่เขาชื่อเล่นเหมือนกับชื่อผมเลยนะ
ค่ะ
คุณอาร์มน่ะเขาเล่าให้เราฟังว่านี่คือพิธีอาบน้ำช้างอาบน้ำม้าสรงน้ำคุณครูบาอาจารย์และเป็นพิธีที่สืบทอดมาตั้งแต่โบราณแล้วเขาบอกว่าหนึ่งปีจะจัดหนึ่งครั้งจะจัดจริงๆอ่ะเอาจริงๆก็ในช่วงของวันสงกรานต์หรือว่าวันขึ้นปีใหม่ไทยนะครับ
ค่ะ
คนสมัยก่อนก็เชื่อว่าบรรพบุรุษและครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้วยังไม่ไปไหนเชื่อว่าท่านเนี่ยยังคอย ติดตามพวกเราและปกปักรักษาลูกหลานอยู่เขาเลยจัดพิธีนี้ขึ้นมาเพื่อแสดงความกตัญญูที่มีต่อดวงวิญญาณของครูบาอาจารย์นะครับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั่นแหละซึ่งในพิธีนี้จัดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งฮะในหมู่บ้านหนองกระทุ่มตำบลด่านคล้าอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาในการทำพิธีอ่ามันต้องมีเพลง
อ๋อ ถูกต้อง
บรรเลงแบบนี้มีวงมโหรีโทนโคราชด้วยนะ
อืม
ชาวบ้านเขาเชื่อว่าเสียงโทนโคราชบ้านเราบ้านเองนี่แหละสามารถสื่อสารกับดวงวิญญาณบรรพบุรุษได้
อืม
พอบรรเลงเท่านั้นแหละ
ค่ะ
ร่างทรงก็สตาร์ทรำทันที
โอ้โฮ
เรียกได้ว่าสตาร์ทปั๊บรำแบบ non-stop เพื่อให้ดวงวิญญาณบรรพบุรุษเข้ามาอยู่ที่คนทรงนั่นเองครับพอดวงวิญญาณเข้ามาที่คนทรงแล้วนะลูกหลานก็จะถามสารทุกข์สุขดิบเรียกได้ว่าเหมือนเป็นเครื่องมือสื่อสาร
อ๋อ อา
เป็นสื่อกลางในการสื่อสารระหว่างคนเป็นและคนตาย
ค่ะ ก็คุยกันไป
เอาใช่ไหมล่ะ
ใช่
คนตายเขาไม่ได้มีมือถืออย่างเราเนี่ยไม่ได้มาส่งข้อความไลน์มาคุยกันได้เนี่ย
แต่ก็ก็เผาไปให้นะ
อะไรนะ
เผาไปให้
ถ้าเอาเอาน้องใบตองสมมุติถ้าผมตายคุณจะเผาอะไรไปให้ไหม
ค่ะ ผู้หญิงอุ๊ย
โอ้ขอบคุณมากไปดูเรื่องนี้กันดีกว่า <laughs> คุณผู้ชมเรื่องของเรื่องนี้เป็นพิธีกรรมเก่าแก่โบราณนะครับที่ลูกหลานเนี่ยเขาก็มีความเชื่อเรื่องพวกนี้ด้วยเนาะแล้วชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่า
ค่ะ
ในพิธีนี่แหละจะมีการล้างประกำช้างประกำช้างครับอันเนี้ยเอาไว้คล้องคอช้างซึ่งประกำช้างเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีเอาไว้สำหรับจับช้างคือเหมือนกับว่าคล้องช้างแล้วเนี่ย
อ๋อ
ช้างมันจะเชื่องจากช้างป่ามันก็จะกลายเป็นช้างเลี้ยงทันที
อ้อ อุ๊ย คุณก็โดนคล้องแล้วเหรอ
ครับผมโดนคล้องแล้วครับผมก็จะเชื่องทันทีจากแต่ก่อนผมเคยอยู่ในป่าผมก็จะเหมือนออกล่าสัตว์ล่า
โอ๊ย
พอได้บางสิ่งบางอย่างมาคล้องที่คอของผม
เป็นไง
แมวเหมียวเลยทีเดียวเชียว
โอ๊ย ถอดเขี้ยวเล็บทันที
ตกลงคุณเป็นช้างใช่ไหมคะ
เออผมเป็นคนนี่แหละครับ
อ่ะแต่ว่าเรื่องของความเชื่อยังไม่ได้หมดแค่นี้คุณ